สวัสดีตอนเช้าจากเลคโคโม และนี่ก็เป็นวิวที่ห้องพักของเราตอนเช้าเลย เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเจอวิวทะเลสาบแบบนี้
วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะ อยู่ที่เลคโคโม ตอนนี้เราเอาน้องรถมา น้องเบนซ์มาชาร์จ น่าจะประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน
ระยะเวลาชาร์จวันนี้น่าจะประมาณ สามสิบ นาที เพราะแบตเราประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว จุดชาร์จเราอยู่แถว Tremeso ซึ่งไม่ไกลจากที่พักเราเท่าไหร่ แล้วก็เดินออกมาก็จะเจอสวนสาธารณะ ชื่อว่า Teresio Olivelli
นี่เราก็เดินเข้ามาในบริเวณสวนที่ใกล้ๆกับตรงที่ชาร์จแบตนะ สวยมากเลย ว้าวโอ้โห อันนี้คือเลคโคโม ฝั่งที่เราอยู่จะเป็น Tremeso ฝั่งนู้นตรงนู้นนั่นคือ อ่า วิลลาโจ ตรงนี้ก็สวย ข้างหลังก็เป็นโซนของ เอ่อ วิลลาจิโอหมดเลยนะ ที่เมื่อคืนเรานั่ง นั่งรถข้ามไป สวยไปหมด นี่ ให้ดูบรรยากาศในสวน ต้นไม้ใหญ่มากเลยอะมีหนุ่มมานั่งเหมือนจะโดดน้ำ มีน้ำพุสวยงาม มีบันไดขึ้นตรงนี้ก็สวย ว้าว
การเดินทางวันนี้ของเราจะเริ่มจากเลคโคโม และก็ไปแวะช้อปปิ้งที่ Foxtown Outlet ในสวิส ก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่เมือง Stechelberg ที่อยู่ประมาณเกือบ สามร้อย กิโลนะ จากตัว Foxtown Outlet ถนนที่ขับออกจากเลคโคโมก็จะขับยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเลนสวนกัน
ระวัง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 
แล้วก็แคบมาก แต่ข้อดีก็คือเห็นวิวข้างทางสวยมาก เส้นทางที่เราวิ่งวันนี้ Google Map แนะให้เราวิ่งผ่านภูเขาแทนที่จะวิ่งเส้นทางไฮเวย์ เพราะระยะเวลาจะสั้นกว่า โอ้โห แต่ทางนี่ยากไม่เบา ผ่านเขาล้วนๆ และทางก็แคบ
ไปหักไปหักไปหักไป ฮึบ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 นี่ไงได้แล้ว ยังมีอีก มันคือทางอะไร ไม่มีรถสวนก็โอเคแล้วนะ เรามีลุงข้างหลังเป็นเพื่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาหักเลยหักเลยหักเลยหักหมดหักหมด เจอแบบนี้มาสี่ห้าอัน ในที่สุด โอเค
ตอนนี้เราก็ขับรถลงเขา เพื่อที่จะไปเมืองเมนดริซิโอนะ อยู่ในเขต Switzerland แล้ว โอ้โห หลังจาก <laughs> ความลุ้นตื่นเต้น <laughs> หลากหลายอารมณ์ที่เราผ่านกว่าจะผ่านพรมแดนมาอยู่สวิตได้นี่คือแบบไม่ ไม่ ไม่ใช่ง่ายมากอะ <laughs> ถนนนี่คือสุดยอดจริงๆ เป็น
เขามาก่อนให้เขามาก่อน
เป็นทางเดียว แล้วก็คดเคี้ยวไปมาอย่างกับงู แต่ว่าระหว่างทางก็คือสวยมากอะไรอย่างเงี้ย จะคล้ายๆดาวดอยแม่สลอง <laughs> อ่า
ฉุยฟง
คล้ายๆตรงนั้นเลย
ไม่ใช่
สุดๆจริงๆฮะ ตรงนี้เส้นนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Foxtown Outlet แล้วนะ โอ้โหย กว่าจะผ่านด่านข้ามพรมแดนมาได้ จริงๆ มาด้วยเส้นทางที่ในแบบเขาแนะนำนี่คือไม่ได้ไม่ได้ง่าย <laughs> โอเค แต่ตอนนี้ก็ถึงแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็คือ Foxtown Outlet ที่ พอคนนิยมกันมาช้อปปิ้ง แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูร้าน อะไรนะ Prada ใช่ไหม โอเค ให้ดูรอบๆก่อน
ได้อยู่ชั้นสาม
ให้ดูรอบๆว่า มีอะไรบ้างที่นี่ โอ้โห ตรงนี้เป็นโซน cosmetic นาฬิกา โอ
ซื้อที่นี่เลยเนี่ย
้ ซื้อเลยไหม
Interlaken ก็ไม่ต้องไป
เออ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูก็ได้ เดี๋ยวแวะมาดูนี่กัน
เออก็ซื้อไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้อง ต้องเข้า
แว่น โคลากาโม มีช็อปไนกี้ด้วยนะ ว้าว เรามาแวะดูกัน โอ้ เอามีอะไรบ้างไปดูรองเท้ากันดีกว่า เสื้อกันลม เขาบอกมีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว โอ้โห เพียบเลย รุ่นไหนใหม่มั่งเนี่ย นี่สวย โอ้ อันนี้น่ารักอ่ะ ก็ประมาณนี้ มองเขาจะก็จะเป็นอย่างนี้ เออ ก็ ดูโปร่งโล่งสบาย เดินไม่ยาก กุชชี่ นี่ มาดูแล้ว โอ้โห นี่ Prada ว้าว นี่น่ารักดีนะ แล้วก็มีอันนี้ อ๋อ เออ สวยดี หอมด้วย
เราช้อปปิ้งที่ Foxtown กันประมาณ สอง ชั่วโมง และหลังจากนั้น ก็เดินทางต่อ ยาวๆเลย ระยะทางจากนี้ก็ประมาณเกือบ สองร้อยหกสิบ กิโลนะ จนถึงที่พักของเราใน Stechelberg ใน Switzerland
ตอน เราอยู่ที่ ลูกาโน่ ก็คือ อยู่ในเขต Switzerland แล้วนะ ก็เป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลสาบเหมือนกัน แล้วถนนก็อยู่เนี่ยที่อยู่บน ถนนอยู่บนเขา อ่าเป็นแบบติดกับหน้าผาอย่างนี้เลย ก็ ขับเลียบ เลียบกับเนี่ยเลียบกับ ทะเลสาบไปเลย วิวข้างหน้าก็จะสวยมาก แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดทางเลย สวยมาก เขาสร้างบ้านบนเขากันเป็นเรื่องปกติเลยเนาะ นี่คือเส้นทาง ที่ แถวนี้เรียกอะไรวะ
Road to
<laughs> อยู่แถวแถว ลูกาโน่อะไรนี่แหละ <laughs> จากยังอยู่ใน Switzerland ก็ ก็ให้ ตรงจากกับถนน road to เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าทิวทัศน์มันคือสวยมาก มีแต่ภูเขาสูงๆที่แบบ โอ้โห สูงมากแล้วก็มีต้นไม้เขียวๆโดยรอบเลย
ต้นไม้เหี่ยว
เออ
เขียวเขียว
เขียวๆจริงนะ ก็โอบล้อมรอบเราอยู่ตรงนี้ในบริเวณเขา
นี่ไงภูเขา ว้าว
ช่วงนี้อยู่ที่ เมืองเขาเรียกริเวรา ก็ อีกประมาณ เกือบสองร้อยโลถึงที่หมายนะ ก็ดูวิวภูเขากันไปเพลินๆมันก็คล้ายๆเส้นที่ตรงอุทัยเนาะที่ว่าเป็น Switzerland เมืองไทยอะไรนั่นน่ะ
ไม่ได้ใกล้เคียง ไม่ได้ใกล้เคียงเลยสักนิด
คือมันเป็นถนนแล้วก็ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาสูงๆเขียวๆทั้งซ้ายและขวาอะไรแบบนี้ โอ้ตรงนี้มีที่โล่งด้วย สวยสวยขับไปเรื่อยๆเพลินๆ เอาเมืองนี้เขาเรียกอะไรโบดิโอ แต่ วิวเนี่ยสวยมากเลยอะแบบมัน มันเป็นม่านภูเขาอะเขาซ้อนเขาแล้วก็เป็นเงาของกันและกัน คือแบบ สวยจริงๆ แล้วเขาก็จะสูงมากเลย ถนนตรงนี้แปลกมากเลยมันเป็นเหมือน เหมือนก้อนอะไรนะ ก้อนคอนกรีตหรือก้อนหินนะมันเรียงเรียงกันแล้วแบบ เวลาวิ่งแล้วมันฝืดๆเหมือนถนนตรงนี้จะมีจำกัดช่วงเวลาด้วยว่าไม่ได้วิ่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ไปลุ้นกัน ว่า ว่าจะ ม้วนพับซ้อนขนาดไหนกับบนเขานี้
เนี่ยดูดิดูแมปสิ อย่างกับเส้นเลือดขอด
ถนนที่เราวิ่งวันนี้มีชื่อว่า Tremola เป็นส่วนหนึ่งของ Gotthard pass ที่เป็นถนนที่โรยด้วยก้อนหินนะ แล้วเส้นทางก็จะคดเคี้ยวขึ้นไปสู่ยอดเขาแบบนี้เลย ตรงนี้คือจุดที่เกือบจะถึงยอดเขาแล้ว มองไปไกลๆก็จะเห็นวิวภูเขาสวยมาก และถ้ามองไปข้างล่างก็จะเจอกับถนนที่เราเพิ่งวิ่งมานะ เนี่ยโค้งเป็นพับผ้าอย่างนี้เลย แล้วมองไปตรงๆนี่ก็คือขอบเหวแหละ ถนนก็จะประมาณ สองเลนสวนกัน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ขับเร็วไม่ได้นะตรงนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะเห็นวิวข้างหน้านั้น คืออุโมงค์ก็อตทาร์ดที่เป็นอุโมงค์เจาะ ผ่านภูเขาชื่อดังของสวิส เส้นทางมันสวยเราก็แวะถ่ายรูปนิดนึง สวยมาก ข้างหน้าเนี่ยเป็นอุโมงค์ก็อตทาร์ด ก็แวะถ่ายรูปกันชิลๆไปเลย มาถึงยอดเขาก็จะมีทะเลสาบเล็กๆ และจุดบริเวณนี้คนก็นิยมมาตั้งแคมป์กันหน้าร้อน บนยอดเขาจะเจอเส้นทางเลนเดียว ที่ห้ามแซง เราก็ต้องต่อท้ายกันไปอย่างนี้แป๊บหนึ่ง ดูวิวข้างนอกสิ โอ้โห อลังมากเลยอะ วิวนี้ก็จะเป็นทางลงจากภูเขาแหละ ลงมาก็จะเห็นหญ้าเขียวๆ มีบ้านเล็กๆไกลๆ โอ้โห อันนี้คือแบบ วิวสวิตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่สวยมากเลย แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หลังจากนั้นฝนก็ตกหนักมาก เราไปถึง Interlaken แล้วก็ได้ยินข่าวว่า เขาปิดถนน เพราะดินถล่ม ไปไหนไม่ได้เลย เราก็เลยต้อง พักอยู่แถวใน Interlaken นั่นแหละ ก็หาโรงแรมนอนกันคืนนั้น สภาพก็ประมาณนี้เลย ก็ถือเป็นผู้ประสบภัยจำเป็นเลยคืนนั้น แล้วคลิปนี้เราก็จะลากันไปด้วย วิวในตอนเช้าของโรงแรมที่เรานอนไปคืนนี้ มันก็ไม่แย่นะ อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียก ฟ้าหลังฝน